ถ้าเป็นคุณคุณจะแลกกับใคร วันนี้ผมได้ใช้ดิวมังกรเพื่อหาแลกพร้อมกับกาเล็กติกไตก็หาแลกเช่นเดียวกัน และ offer ไหนที่คุณคิดว่าคุ้ม และผมจะ offer กับใครจะขาดทุนอีกหรือไม่ วันนี้เจอกัน trade นี้พี่เสียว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 พอเข้ามายัง Trading Plaza สิ่งที่ผมทำอย่างแรกก็คือมา trade เช็คราคาก่อนครับ ลองดูว่าเราจะสามารถใช้ตัวอะไรแลกกับกาแล็กติกไตหรือใช้ตัวประมาณไหนแลกกับกาแล็กติกไตได้ เพราะว่าเผื่อเราจะพลาดแลกแล้วมันขาดทุน ใช่แล้วตอนนี้ผมเช็คมาหลายบอร์ดแล้ว และผมก็ได้เป็นที่ประจักษ์แล้วครับว่ากาแล็กติกเนี่ย rate ไม่น่าจะเกิน 300 นะครับทุกคนผมก็เลยต้องหาบอร์ดต่อ และนี่คือสิ่งที่ยากนะเพราะว่าในเซิร์ฟนี้ไม่มีบอร์ดว่าง ผมก็เลยต้องมา ปิดบอร์ดเจ้านี้ครับโดยการเสนอตัวละครเพื่อที่จะให้เจ้าคอกทองคำเนี่ยออกไป และอัปเกรดคอกตัวเนี้ยทุกคน คือผมอยากจะได้ส่วนตัวอยู่แล้วไง แต่ว่าผม trade ไปแล้วครับ เขาก็ไม่ยอมแลกกับเรา ไม่ว่าผมจะใช้คอกอัพคอกอีวิลบวกไปด้วย Exclusive Deal มันก็ยังไม่ยอมแลกกับฉันอย่างนั้นเลย นายไม่ยอมแลกกับฉัน แล้วฉันจะเอาบอร์ดไหน เพื่อที่จะมาแลกให้คุณผู้ชมได้เห็น ใช่ เขาไม่ยอมแลก ฉันไม่มีสิทธิ์ที่จะ ไม่ เราจะไม่ยอม รอบนี้ครับเราต้องทำให้เต็มที่เพื่อที่จะยึดบอร์ดของเจ้านี่ให้ได้ แต่ตอนที่ผมกำลังจะเสนอ offer เพื่อปิดบอร์ดของเขานั้น กลับมีบอร์ดว่างข้างๆผมเองเจ้าคอสมิคคอมนายไม่มีวันที่จะได้ครอบครองบอร์ดเพราะฉันมาก่อน ใช่กาแล็กติกไตและอีกหนึ่งตัวดิวแกมีปัญหาอะไรกับฉันหรือเปล่าเจ้ากบเหลือง อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือเราจะเอา Cosmic Deal และในที่สุดฉันก็ได้ตั้งบอร์ดเพื่อที่จะให้ทุกคนได้ประจักษ์ว่าฉันเนี่ยมีตัว cosmic ดีๆ เทพๆทั้งนั้น มาเจ้าไก่งวง offer มาซะ ฉันรู้ว่านายกำลังจะ offer อยู่ ไม่ต้องลีลา ไม่ต้องช่ำชอง อุ้ย ใช่ รีบๆ offer มาซะ ไม่ นายต้อง offer นั่นไงทุกคน และแล้วเขาก็ยอม offer แล้วก็วิ่งออกไปอย่างทันใดทุกคน offer นี้ผมว่าเราปฏิเสธได้แบบไม่ต้องคิดครับ โอ้โหแล้วมีใคร offer มา โอ้โห Secret Agent ลายเซ็นตอง7ไม่เอา ทุกคนเจ้านี้มันยังไม่คุ้มนะครับ Secret เนี่ย ผมว่าตอนนี้ไม่ค่อยน่าเก็บเท่าไหร่ ลองไปดูเจ้าต่อไปดีกว่า โอ้โหคน offer มารัวๆครับ ไตแลกกับมันม่วงอย่างนั้นเหรอ ยังไม่เอาดีกว่านะครับ ของเราน่าจะเป็นตัว part ที่หาค่อนข้างยากอยู่พอสมควรนะครับ ส่วนไตเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะ rerun ไม่ อุ้ยเฮ้ยทุกคนครับ เจ้านี้ เจ้านี้ขอเก็บไว้ก่อน 2 ตัว cover กับนี้ก็ เกือบ3แล้วทุกคนเกือบ300แล้วทุกคนเจ้านี้ผมว่า อาจจะคุ้มในการแลกนะครับโอ้โหเจ้านี้ ไม่เรายังไม่ต้องการนาย เก็บไว้ก่อน และเจ้าต่อมาครับผมก็คิดว่ามันไม่แน่คุ้มเท่าไหร่แล้วดูเจ้านี่ดิคอมบวกกับ secret ถ้าเราจะแลกผมว่า trade กับเจ้าตะกี้ดีกว่านะครับได้ cover ด้วย โหเรามีคน offer มาแบบรัวๆ เจ้าหน้ายิ้มสีเหลืองไม่คุ้มเจ้านี้ เจ้านี้ ไม่ฉันปฏิเสธจะไปรอบหนึ่งแล้วโอ้โห ไม่ ผมว่าสู้ secret ไม่ได้นะครับสู้คนที่ offer เจ้าแรกไม่ได้เจ้านี้ปฏิเสธไป เก็บไว้ก่อนนะครับเจ้านี้ผมลังเลมากถ้าเป็นคุณคุณแลกไหม คอมเมนต์บอกทีถ้าเป็นทุกคนแลกปะคุ้มไหมทุกคนถ้าเราจะ แลก Titan Cover กับSecret Agent แล้วก็ได้ชิปดิวมาเพราะว่าชิปดิวตัวนี้เราก็ไม่มีนะครับเอาไปแลกมาเลยและในตอนนี้ครับยังมีคนที่ส่งเข้ามารัวๆนะครับเพื่อทำการแลกเปลี่ยน unit กับเราแต่ผมก็ gem แลกกับ ผมว่ายังไม่คุ้มนะสำหรับเจ้านี้เอาล่ะเรายังมีเวลานะทุกคนเพราะว่าวันนี้ผมน่าจะว่างทั้งวันในการตามหาตัวที่มันคุ้มค่านะครับเราไม่ต้องรีบในการ trade เพราะว่าแต่ละตัวนี้ก็ค่อนข้างหายากอย่าง ดิวดากอนแล้วก็กาแล็กติกไตแล้วมันม่วงมันไม่คุ้มเจ้านี้ โอ้เจ้านี้ก็ไม่คุ้มทุกคน ดู cosmic 2ตัวใหม่ อันนี้ยังเก็บไว้อยู่นะครับเพราะว่าผมคิดว่าน่าจะโอเคแหละสำหรับ คนนี้นะครับและนี่ก็คือ offer ที่ทำให้ผมจิตใจสั่นคลอนแล้วครับส่วนตัวแล้วผมชอบ Evil Secret บวกกับ คอมหญิงอัพนะทุกคนผมอยากได้2ตัวนี้เป็นพิเศษนะ2 Cosmic กับ1 Godly น่าสนใจอยู่พอสมควร แต่จะเอายังไงดีทุกคน คุณคิดว่าผมจะเลิกหรือเปล่าเจ้านี้ เก็บไว้ก่อนแล้วกันและด้วยความลีลาและลวดลายของผมจึงทำให้เจ้าคนตะกี้มันออกไปแล้วออกเซิร์ฟไปแล้วทุกคนและเจ้าต่อมารู้สึกว่าเฮ้ย ดิว ผมไม่รู้ราคาของเจ้านี่ว่ะ Spider TV Exclusive แต่น่าจะโหดอยู่นะ น่าจะตึงอยู่นะทุกคนเจ้านี้ ทำให้ผมกลับมาลังเลอีกครั้งแต่ว่า เจ้าที่ใช้ Galactic ที่จะมาแลกกับ Galactic ผมคือเขาออกไปนะผมเศร้ามากเกิดความลีลาแล้วเจ้านี้เอาไงดี ถ้าผม trade ไปเนี่ยจะคุ้มหรือเปล่า สำหรับตัว unit เหล่านี้ เก็บไว้ก่อนนะทุกคนอุ้ยมีคน trade ไหมก็อันนี้เจ้าเก่ากดผิดกดผิด กดผิดกดผิดไม่เอาไม่เอาไม่เอา อุ้ย เฮ้ยเจ้านี้ก็เคยเห็นมาแล้วเจ้านี้ไม่เอาดีกว่า อันนี้อันเจ้าเก่านะครับ แต่ว่าเขาเอามา trade กับกาแล็กติกด้วยไม่เอาทุกคน โอ้โหอันนี้ยิ่งไม่ต้องคิดเลย ไม่ นั่นแหละ ทุกคนเหลือเจ้านี้นั่นแหละ น่าจะต้องเก็บไว้ก่อน แต่ถ้าเราลีลามาก อาจจะไม่ได้เหมือนรอบที่แล้วหรือเปล่า <laughs> จิตใจผมต้องสั่นคลอนอีกครั้งเมื่อเจอกับ offer นี้ครับ Pencil แล้วก็ Clover ที่2ตัวนี่ก็ ตึงเอาเรื่องอยู่แถมไตมาด้วยนะครับ แล้วก็ Evil Cock offer นี้ผมว่าคุ้มอยู่นะ ผมอยากแลกนะทุกคน เก็บไว้ก่อน โอ้โหแล้วเจ้านี้ Clover แล้วก็โอ้โห จิตใจสั่นคลอนแต่เจ้านี้ผมว่าน่าจะยังไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่หรือเปล่าลีลาและลวดลายมาซะอย่างเนิ่นนานครับ ตอนนี้ผมคิดว่าผมน่าจะตัดใจกับ2 offer นี้ได้แล้ว ผมก็เลยกดออกทั้ง2คนเลยเป็นไงล่ะ <laughs> ฉันมีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธพวกนายแล้วล่ะ ถึงอย่างนั้นก็ตามครับ เจ้าเดิมเนี่ยก็ยัง offer มาโดยเพิ่มตัวละครเป็นพวกสีแดงต่างๆ มาเยอะมาก ไปไปมามาก็มาเจอกับเจ้านี้ครับกำลังคิดอยู่กดไปกดมานึกว่ามีคนขอ trade อยู่มุมขวา ผมกด ใช่ ผมกดเข้าไป จริง ๆ มันเป็นการท้าต่อสู้ และผมก็ได้มาต่อสู้กับเจ้านี่โดยการ ไม่ได้เตรียมตัวอะไรมาเลย และสิ่งที่ผมเอามาต่อสู้กับเขาก็คือโซน่าบวกกับนาฬิกา 3 ตัวที่เราได้จัดเซตไว้เมื่อวาน แล้วเราจะไปชนะนายได้ยังไงเราเจ้าเสื้อเฮ้สุดท้ายแล้ว ฉันก็ต้องพ่ายแพ้นาย อะไรนะ มีพิมพ์อะไรมาหาเราซะด้วย FC อย่างนั้นเหรอ นี่นาย จัดการฉันแล้วบอกว่าเป็น FC ฉันอย่างนั้นเลย เอาไปเลย ผมคือใคร ผมปั่นเสร็จแล้วก็ออกห้องเลยดีกว่า กลับมาแลกต่อตอนนี้คิดว่าจะหาบอร์ดไม่ได้ซะแล้วนะครับ มาเจอกับ FC เจ้าอะไรเนี่ย เด็ด เจ้านี่ มันตอก ผม แกไม่มีสิทธิ์ที่จะตอกฉัน ฉันเห็นคาตายนะ ว่านายกำลังตอกฉัน เดี๋ยวรอฉันพิมพ์เสร็จก่อน แก ตอกฉันอย่างนั้นเลย เฮ้ยแกต้องโดนตอกทุกโซกซอยคือนี่ผมทำอะไรอยู่วะเนี่ย น้อง และหลังจากนี้ผมคิดว่าผมเจอดีลที่ผมต้องรีบ offer แล้วล่ะทุกคนครับ ก็คือโอ้โหมีคนขอแลกมาเยอะมาก ผมเจอที่เอ้ยเดี๋ยวนะ มีคน <laughs> อะไรวะเนี่ยตอกผมเฉยเลย บักคอมคอสมิกตอกฉันอย่างนั้นเลยทุกคนคือที่แห่งนี้นะครับ คือมีแต่คนรู้จักเรายังไงก็ขอบคุณมากๆที่กดติดตามพี่นะไม่ว่าจะเป็นคอสมิกคอมหรือว่าจะเป็นเจ้าแล็ปท็อปแล้วก็เป็นฮิปโปโปเตมัสแล้วก็เจ้าเสื้อม่วงเจ้าสปิโอเคขอบคุณทุกคนที่มาช่วยกัน offer ทุกคนโอ้โหเจ้านี้ offer มากับความว่างเปล่า offer ไปกับความว่างเปล่าฉันไม่สามารถที่จะแลกกับนายได้ ต่อมาโอ้โหเจ้านี้ต้องรีบแลกอย่างด่วนเลยครับทุกคนหลังจากที่ผมคิดและใช้เวลาทบทวนอย่างเนิ่นนานครับผมคิดว่าเจ้านี้ น่าจะโอเคสุดแล้วหลังจากนั้นครับไม่รอช้า